ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมภูมินะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเจ้าโคโลเคเซีย Big Dipper ตัวธรรมดาครับ แล้วก็ จะเปรียบเทียบกับเจ้าตัว US Form ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็ หลักๆเลยวันนี้ก็จะมาเนี่ย ชมเจ้าตัวธรรมดาเลยเป็น Big Dipper นะครับ ที่เป็นบอน ลักษณะถ้วยนะครับ ถ้วยชี้ใบก็จะออกแหลมๆหน่อยนะครับ ลักษณะใบ แล้วก็ลักษณะก้าน ลักษณะการแตกกอครับ ก็จะมาดูภาพรวมกันนะครับ ก็ มาชมก็ลักษณะใบก่อนนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว เข้มๆหน่อย เข้มๆแล้วก็มาดูลักษณะหลังใบ กระดูกหลังใบก็ จะเป็นสีดำนะครับ กระดูกสีดำ กระดูกสีดำเนาะ ไปจนถึงปลายใบเลย ลักษณะ หลังใบกระดูกหลังใบนะครับ แล้วก็มาดูลักษณะตัว Big Dipper ตัว US Form นะครับ ก็เป็น สีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็งอนแผ่นไกลๆกัน เป็นสีเขียวเข้ม กระดูก เขาก็จะเป็น สีเขียว เขียวเลยนะครับ ซึ่งต่างจากตัว Big Dipper ธรรมดาที่กระดูกเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวลองแผ่นดูทั้งสองใบนะครับ ลักษณะใบเปรียบเทียบสีกันนะครับ เปรียบเทียบสีกันเลย ดูสีความเข้มนะครับ Big Dipper ตัวธรรมดาจะสีเข้มกว่าเจ้าตัว US Form นะครับ แล้วก็มาดูลักษณะลำก้านลำกอนะครับ ดูก้านตัวธรรมดานะครับ ก็จะเป็นสีดำออกน้ำตาลนะครับมันก็ไม่ได้ดำแบบเข้มมากนะฮะ แล้วก็เหมือนมีสีเขียวขี้ม้า ประมาณนั้น ลักษณะของเจ้าตัว US Form ครับ ก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวเลย เขียวเข้ม เขียวเข้มตั้งแต่โคนเลย โคนจนปลายใบนะครับ นี่ครับ จนไปถึงกระดูกหลังใบนะครับ ก็จะเป็นสีเขียว ต่อไป เป็นลักษณะการ เกิดการแตกหน่อแตกกอนะครับ ก็ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นไหลนะครับ ไหลออกห่างจากแม่สัก 10 เซนถึง 20 เซนแล้วแต่ไหลนะครับ ความเจริญสมบูรณ์นะครับ ก็เนี่ยอันนี้ก็จะออกหาสักประมาณสัก 5 เซนติเมตร ครับแล้วก็มาดูตัว US Form นะครับ US Form ก็จะเป็นห่างออกจาก แม่เหมือนกันเป็นไหล แล้วก็ นี่ครับ สัก 5 เซน 10 เซน 20 เซนแล้วแต่ความขนาดของสมบูรณ์ของไหลนะครับ อันนี้ก็เป็นไหลที่เกิดจากข้อตานะครับ พอดีไม้ปลายไหลผมตัดส่งลูกค้าไปหมดแล้วอ่ะ ก็ แล้วก็มาดูลักษณะสังเกตนะครับ บางคนเดี๋ยวกล้องแผ่นไปไกลเลย บางคนชอบสงสัยว่า ตัวต้นนี้เป็น Coffee Cup หรือ Tea Cup หรือเปล่าที่บ้านเนาะลองเช็คดูนะครับ เจ้าพวกนี้ก็เนี่ยมาแพนดูนะครับใกล้ๆ ใกล้ๆเลยครับ น้ำเขาจะกลิ้งไว้บนถ้วยนะครับเขาจะไม่ติด เลยนะครับเนี่ย ไม่ติดแม้แต่นิดเลย อันนี้ตัว US Form นะครับ ดูเขากลิ้งได้ กลิ้ง เนี่ย ลาดแล้วกลิ้งไปเลยนะครับ อ่ะมาดูตัวธรรมดาก็คล้ายๆกันนะครับ กลิ้งได้ มันจะไม่ติดใบนะครับ มันจะไหลออก ไม่ใช่เห็นหรือเปล่าครับเดี๋ยวกล้องแพน เดี๋ยวจะลาดช้าๆเรื่อยๆนะครับ ใบก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ น้ำจะไม่เกาะใบเลยนะครับเนี่ย มันกลิ้ง ออกแบบเป็นเม็ดเนี่ยนะครับ เป็นเม็ด ก็ประมาณนี้ครับ ลักษณะสังเกตก็ พี่ๆท่านใดที่มี บอนโคโลเคเซีย Coffee Cup หรือ Big Dipper นะครับ ก็ ลองไปสังเกตความแตกต่างดูนะครับว่าต้นที่บ้านของตัวเองเป็น Coffee Cup หรือเป็น Big Dipper นะครับ ก็วันนี้ก็มี เกร็ดสาระความรู้เกี่ยวกับโคโลเคเซีย เกี่ยวกับโคโลเคเซีย Big Dipper เท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปวิดีโอ ของผม แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ